สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลีฟรถมือสองนะครับและอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับลีฟเพชรยนต์เป็นที่ปรึกษาการขายอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่เสรีไทย หกสิบแปด นะครับวันนี้นะครับมาชม Vios คันนี้กันนะครับเป็นตัว หนึ่งจุดห้า Entry นะครับโฉมนี้เปิดตัวมาในปี สองพันสิบเก้า นะครับ แล้วก็ตัวนี้เริ่มต้นเลยนะครับตัวเริ่มต้นพื้นฐานของ Vios นะครับ ไฟหน้าจะเป็นแบบฮาโลเจนนะครับไฟตัดหมอกไฟ Daylight อันนี้ไม่มีมาให้นะครับสำหรับตัวเริ่มต้น หนึ่งจุดห้า Entry นะครับราคาเปิดตัวนะครับป้ายแดงตอนนั้นอยู่ที่ หกแสนเก้าพัน บาทนะครับตอนนี้ซื้อมือสองคุ้มแน่นอนนะครับราคา สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้รถปี สองพันสิบเก้า นะครับเดี๋ยวมาดูสภาพกันแน่นอนว่ารถมือสองต้องผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับเดี๋ยวให้ชมสภาพนะฮะภายนอกภายในว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะ ดูจากสีสันรอบตัวรถก่อนเลยนะครับคันนี้สีบรอนซ์เงินนะครับ สภาพสีสวยนะครับอ่าสีไม่ซีดนะครับไม่ด่างสภาพสีเป็นโทนเดียวทั้งคันนะฮะสีไม่มีเพี้ยนนะครับเหลี่ยมสันคมนะครับ ด้านข้างตัวรถยังเห็นแบบเป็นเหลี่ยมสันที่ชัดเจนอยู่นะครับ รับประกันนะคันนี้ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำอย่างแน่นอนนะครับ ไฟหน้าเป็นแบบฮาโลเจนนะครับเป็นโคมไฟของแท้ของเดิมโตโยต้าเลยนะครับสภาพสวยใสไม่มีแตกร้าวนะครับเหมือนกันทั้งสองข้างนะครับสภาพยังดีอยู่นะครับไม่ขุ่นไม่เหลืองนะครับสภาพไม่มัวฝากระโปรงหน้าของแท้ของเดิมนะครับกันชนหน้าเนี่ยอ่า สภาพสีสวยนะครับไม่มีแตกไม่มีหักนะ กันชนหน้าแน่นๆเลยนะครับ กระจกนะครับติดฟิล์มมาให้รอบคันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เป็นกระจกแท้เดิมโตโยต้าทุกบานเลยนะครับ เดี๋ยวดูภายในหน่อยนะครับคันนี้ให้มาเป็นเบาะผ้าสีดำนะครับ สภาพเบาะไม่มีขาดนะครับเบาะ ตัวผ้ายังสวยนะครับฟองน้ำยังแน่นๆอยู่นะฮะ พวงมาลัยแบบยูริเทนนะครับพวงมาลัยตัวเริ่มต้นสำหรับ Vios Entry เนี่ยเป็นแบบธรรมดาเลยนะครับ สภาพสวยนะครับ สีไม่ซีดนะไม่มีรอยถลอกรอยลอกล่อนนะสภาพสวยริ้วรอยไม่มีนะครับตรงกลางนี่สภาพยังสวยๆอยู่นะครับ ตัวคอนโซลตรงกลางนะครับช่ององค์ช่องแอร์อะไรตรงนี้คีบไม่มีหักไม่มีล้มนะครับวิทยุเดิมติดรถนะครับยังมีอยู่แล้วก็ใช้ได้นะครับเสาอากาศ ชัดเจนนะครับลองฟังวิทยุดูแล้วนะ คอนโซลด้านหน้านะครับสภาพสวยรอยถลอกขีดข่วนไม่มีนะครับ ลงมาจนถึงตัวลิ้นชักนะครับเก็บของนะสภาพสวยๆเลย แผงประตูฝั่งคนขับนะครับสภาพสวยพวกรอยขูดรอยถลอกอะไรนี่ไม่มีเลยนะครับได้สภาพใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับ แผงประตูด้านหลังฝั่งขวาเช่นเดียวกันนะครับสภาพสวยอย่างนี้เหมือนกันนะครับไม่มีรอยถลอกรอยขีดข่วนนะครับ เนี่ยสวยทั้งบานเลยนะครับ แผงประตูด้านหน้าฝั่งซ้ายนะครับสภาพสวยเหมือนกันเลยนะครับรอยถลอกริ้วรอยอะไรตรงนี้ไม่มีให้เห็นเลยนะครับให้ดูชัดๆได้เลยนะ แผงประตูของแท้ของเดิมแน่นอนนะครับนี่เม็ดอาร์ครอยปั๊มจากโรงงานนะครับ แผงประตูด้านหลังฝั่งซ้ายนะครับสภาพสวยเช่นเดียวกันนะครับรอยถลอกริ้วรอยอะไรไม่มีเหมือนกันนะครับสภาพสวยทั้งบานนะ ดูแลรักษามาดีมากเลยนะเจ้าของเก่าเนี่ยสภาพยังเนียนๆอยู่เลยนะครับ แผงประตูเนี่ยของแท้ของเดิมแน่นอนนะครับ เบาะผ้าด้านหลังนะครับสภาพสวยนะครับใหม่เลยนะครับ แล้วก็สะอาดด้วยนะฮะฟองน้ำเนี่ยแน่นๆผ้าไม่มีขาดนะครับแต่เข็บอะไรเนี่ยสภาพยังสวยอยู่เลยนะครับ เหมือนคันนี้ด้านหลังจะใช้งานมาน้อยนะครับ เบาะไม่มีช้ำเลยนะ ลองดูเบาะด้านหน้านะครับ ด้านหน้านี่เบาะสภาพสวยเหมือนกันนะนะครับเป็นเบาะผ้านะครับสีดำ มีลายหน่อยๆนะครับเบาะหน้าเนี่ยอาจจะใช้งานเยอะกว่าเบาะหลังหน่อยนะครับเบาะหลังเนี่ยดูเหมือนไม่ค่อยได้ใช้นะครับเบาะฝั่งคนขับก็สวยเช่นเดียวกันนะครับสภาพดีนะ ไม่มีขาดแน่นอนนะครับเบาะฟองน้ำแน่นๆนะฟองน้ำไม่ช้ำนะครับตรงนี้ นะสภาพหัวเกียร์เนี่ยสวยนะครับไม่มีถลอกเหมือนกันนะครับ นะตรงคอนโซลกลางนี่ก็สภาพดีนะครับ ริ้วรอยน้อยมากนะครับแทบจะไม่เห็นเลยนะครับ อ่าผมให้ดูจากในกล้องนี้นะแทบจะไม่มีริ้วรอยนะครับ ไล่ขึ้นไปนะฮะตรงกลางนะไปจนถึงช่องแอร์นะฮะสภาพสวยจริงๆนะครับ คันนี้ไมล์แท้ไมล์เดิมนะครับไม่มีกรอแน่นอนนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลนะครับรถยี่อ่ารถปี สองพันยี่สิบ ก็อายุ ห้า ปีนะครับสำหรับ Vios คันนี้ เครื่องนะครับ Vios เนี่ยทนแน่นอนนะครับใครเอาไปใช้เนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะครับ คันนี้ปี ยี่สิบ นะราคานะอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทใครสนใจคันนี้นะครับ ติดต่อทักเข้ามาได้เลยนะครับจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับถ้าฟรีดาวน์เนี่ยผ่อนเจ็ดปีอยู่ที่ประมาณเดือนละ หกพัน บาทนะครับประมาณเดือนละ หกพัน บาท นะเดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงนะครับให้ดูเครื่องสภาพเครื่องยนต์กันนะครับ เครื่องยนต์เนี่ยสภาพยังใหม่นะครับเครื่องเดินเงียบเลยนะฮะใช้งานมาแสนสามหมื่นโลนะครับแต่สภาพยังดีใช้งานได้อีกยาวนานนะครับตรงนี้ ลองดูโครงสร้างด้านหน้านะครับ แก้มซ้ายของตัวรถนะครับเป็นแก้มเดิมแน่นอนน็อตไม่เคยถอดนะครับตรงนี้ คันหน้าคันเดิมอย่างแน่นอนนะครับรับประกันได้เลยรถไม่เคยชนหนักทางด้านหน้านะครับ เป็นคันแท้คันเดิมนะครับดูจากน็อตนะน็อตไม่เคยถอดเลยนะครับ แก้มซ้ายแก้มขวานะครับสภาพเดิมนะฮะฝากระโปรงเนี่ยเดิมแท้แน่นอนนะครับ นะนี่โลโก้โตโยต้านะครับ ฝาแท้ฝาเดิมเลยนะครับแผงกันความร้อนนะสภาพก็ยังโอเคอยู่นะครับค่อนข้างดีนะแผงยังไม่ยุ่ยนะยังไม่ขาดนะครับสภาพยังสวยอยู่ นะครับสำหรับ Vios คันนี้นะครับเน้นคุ้มค่าเน้นใช้งานนะครับตัว หนึ่งจุดห้า Entry นะครับปี สองพันสิบเก้า นะครับคันนี้ ปี สองพันสิบเก้า นะอายุรถ หก ปีนะครับใช้งานไป แสนสามหมื่น โลราคาอยู่ที่ สามแสนหนึ่ง หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับ จากป้ายแดง หกแสนเก้าพัน บาทนะครับ ซื้อมือ สอง ตอนนี้ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ หายไปเกือบครึ่งนะครับ อ่าราคาหายไปเกือบครึ่ง ฟรีดาวน์นะครับผ่อนอยู่ที่ หกพัน นะครับคันนี้ใครสนใจจัดได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมลีฟรถมือสองนะครับขอตัวลาไปก่อน แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ